ช่วงร้อยแปด Variety สนับสนุนโดยสีดูลัก Weather Shield Power Flex หัวเว่ยสมาร์ทโฟน กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณค่ะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อช่วงที่แล้วพี่ตุ๊ก ตอนนี้เนี่ยพี่ตุ๊กได้ผันตัวจากนางแบบนะคะ มาเป็นชาวนาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถามถึงที่มาที่ไปนิดนึงว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะก็เป็นธุรกิจในครอบครัวนะคะก็เริ่มจากคุณพ่อบุญธรรม
เออ ค่ะ
แล้วก็ในครอบครัวแหละทำกันก็จริงๆแล้วเราเหมือนเรามีที่ตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีให้ชาวนาเช่านู่นนี่คุณพ่อก็สนใจอยากทำนาเอง
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
ลึกๆอยากจะมีข้าวเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิกเอาไว้ทานเอง
อืม จริงป่ะ
คุณพ่อก็ไปใช่ก็ไปอบรมนู่นนี่หาความรู้นานอะเยอะ
อืม เกี่ยวกับเรื่องของข้าวใช่ไหมเออ
แล้ว ใช่ค่ะจนคือหาความรู้ให้ตัวเองสามารถจะปลูกข้าวเองได้ ส่วนตุ๊กก็เหมือนแบบทางลัดไปเลยก็คืออยากรู้อะไรถามเรียนกับพ่อมันก็เร็วกว่า
อ๋อ เออ ใช่
ก็มาทำนาได้สำเร็จจริงๆสักประมาณสี่ห้าปีที่แล้ว
อา
แล้วก็เป็นออร์แกนิกสมบูรณ์แบบสักสองสามปีที่แล้ว
ค่ะ เริ่มจากคุณพ่อใช่ไหมเกษตรกรรม แต่ว่าพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นชาวนา <laughs> เราเรียกอย่างนี้ได้เลยป่ะเพราะว่าทำนาเองหรืออะไรเองหรือเปล่า
ไล่เลย เรียกตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นชาวนาใช่ค่ะมีโอกาสได้ทำนามีโอกาสได้รู้มีโอกาสได้เล่นในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแต่ว่านาเนี้ยคงไม่ได้สำเร็จได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าตุ๊กทำคนเดียวอยู่แล้วเพราะว่าชีวิตเราอยู่ที่กรุงเทพเรายังเป็นนางแบบนักแสดงพิธีกรอยู่เพราะฉะนั้นคุณพ่อกับลูกทีมคือคือตัวจริง
ค่ะ อืม อืม ใช่ ก็จะมีทีมอีกอืม
ใช่เราได้ไปเสาร์อาทิตย์เราได้ทำลูกได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ขั้นตอนที่มันเลยจากจากในนาที่มันทำที่กรุงเทพได้ตั้งแต่
ค่ะ อืม
สีแล้วก็ packaging แล้วก็เอ่อติดสติกเกอร์ดูแลลูกค้าติดต่อฝ่ายขาย
อา เออ
พี อาร์
อีกเยอะเลยบริหารงาน
บริการหลังการขายอันเนี้ยจะทำเองใช่รวมถึงส่งด้วย
พี่ตุ๊กทำเองเลย ไร่ เออ ส่งเองด้วย จะบอกให้ถามว่าไร่ของพี่ตุ๊กจริงมีชื่อด้วยใช่ไหมไร่ชื่อว่า
ใช่ สุธาทิพย์ฟาร์มก็คือชื่อพ่อพ่อชื่อคุณสุธาใช่ค่ะ
สุธาทิพย์ชื่อคุณพ่อเลย ที่นี่นะคะ อยากถามว่ามีแบบว่าการปลูกข้าวกี่สายพันธุ์
สองสายพันธุ์ก็คือข้าวหอมปทุมแล้วก็จะได้ข้าวกล้องหอมปทุมกับข้าวขาวหอมปทุม
ค่ะ เออ นี่ป่ะ
ใช่อันนี้ข้าวกล้องข้าวขาวหอมปทุมแล้วก็ไรซ์เบอร์รี่
อันนี้ นี่ข้าวกล้อง อุ้ย
แต่เร็วๆนี้ก็จะมีสุโขทัยหอมมะลิซึ่งอยู่ในกระบวนการผลิต
อืมตอนนี้มีสามแบบให้เลือก
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่ข้าวกล้อง แต่สีมันแบบ
มันมันคือข้าวกล้องค่ะไรซ์เบอร์รี่ก็คือข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ใช่เก่งมากวุ้นอันนี้คือข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่แล้วก็
ใช่ใช่ข้าวกล้องไหมอ๋อเหรอนี่คือข้าวกล้อง เคยกินแล้ว
ประโยชน์ของมันใช่ไหม
อร่อยมาก
ชอบใช่ไหมพี่คิดได้กินไหมกินคนเดียว
ใช่ <laughs> กินที่กอง
<laughs> ก็คือข้าวหอมปทุมจริงๆแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วทุกคนก็เคยทานอยู่แล้วเป็นเป็นข้าวพันธุ์ที่หอมนุ่มพอสมควรแต่ว่าของตุ๊กเนี่ยคือทุกครั้งที่ใช่จริงๆ
เออ จะนุ่มเป็นพิเศษ อืมจริง
ข้าวนาอยู่ตรงนี้
อืม
พี่ตุ๊กหยิบข้าวมาแล้วก็สีตรงนี้เลยคือมันจะแบบฟึบไม่มีผ่านขั้นตอน
เออ มันสดจริงๆไม่ต้องผ่านอะไรมากมาย
ใช่แล้วเรามีทุกอย่างเองคือมีลงสีเองลงคัดเอ่อมีเครื่องแยกเมล็ดเองทุกอย่างทำเองเพราะฉะนั้นมันจะสดใหม่จริงๆแล้วมันจะหอมนุ่มแบบ
อืม อืม ใช่ โอ้โห
ฟิลมาก
คุณผู้ชมฟังอย่างนี้อาจจะไม่รู้แบบลองเองดีกว่าเนอะ เพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่เคยรู้ว่าแบบ
ต้องลองเอง
โอ้โห ข้าวทำไมต้องให้ความสำคัญขนาดนั้นด้วย แต่จริงๆมันแปลกมากเลยนะ
จริง <laughs> อันนี้แปลกมากตอนที่ทานข้าวเองแล้ว partner ตุ๊กตุ๊กทำกับพี่โอพี่โอคือลูกสาวแท้ๆของพ่อบุญธรรมแล้วตุ๊ก
เออ ค่ะ
เราเป็นอันนี้ลูกสาวแท้ๆใช่ไหมพี่ตุ๊กเป็นลูกบุญธรรม
อ่า ค่ะ
ก็นั่งแบบ ฉันไม่เคยคิดว่าฉันต้องมากินข้าวว่าแบบมันมีอร่อยแล้วไม่อร่อยคือมันอร่อยมาก
เออเออเออ แต่มันแตกต่างจริง
แตกต่างส่วนไรซ์เบอร์รี่เนี่ยค่ะเป็นข้าวพันธุ์ที่วิจัยเป็นพันธุ์ล่าล่าสุด
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยจุดประสงค์ในการวิจัยข้าวพันธุ์หนึ่งเนี่ยนะคะเขาวิจัยเพื่อให้ได้สารอาหารที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเรา
อืม
assume ไปได้เลยว่าข้าวพันธุ์ใหม่
มีประโยชน์มากขึ้น
มีประโยชน์มากที่สุดใช่ค่ะอันนี้เกิดจากการผสมระหว่างข้าวหอมมะลิ
อืม ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้ากับข้าวสีหอมนิล
นี่
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหอมนิลเนี่ยมีประโยชน์มาก
เออ
แต่แข็งมากเราต้องมาผสมทานจำได้ไหมแม่ต้องผสมข้าวกี่สีกี่สีอันนี้คือหอมนุ่มอร่อยและประโยชน์สูงสุด
ใช่ อ่ะตอนนี้มาคุยเรื่องสองแสบของพี่ตุ๊ก
บุตรเคยเจอแล้ว
ลูกลูกสาวกับลูกชาย
นี่ว่าที่ลูกสะใภ้นะได้ข่าวว่าลูกชายฉันหลงเธอมากเจอแล้วบีบอยู่นั่นนะเนาะไม่เข้าใจ
เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ขี้ขี้อายเหรอเวลาเจอสาว
จะชอบผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบสวยสมบูรณ์แบบจริงๆอะคืออย่างเงี้ยสวยมีเล็บมีผมมีอะไรคือแบบ
ๆอ๋อ อ๋อชอบผู้หญิงผมยาวอะไรอย่างงี้เออลูกชายลูกชาย
ใช่ลูกชายนะลูกชายไม่ชอบผู้หญิงแบบสวยเซ็กซี
อื่
นิดนึงอะไรเงี้ย
ม พี่ตุ๊กเลี้ยงเขาแบบไหนอ่ะลูกๆอ่ะ
อุ๊ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแบบตัวเองก็กำลังก็พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับการเลี้ยงลูกแต่ว่าถ้าถ้าจะให้พูดแบบสักนิดนึงก็คง
เออ
เป็นคนที่เช็คลูกแค่แบบกินอิ่มนอนหลับมีความสุขอะไรแบบเนี้ยอาจจะ
อืม ง่ายๆเนาะ
ลูกอาจจะไม่เก่งมากวิชาการไม่ได้ดีมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าเด็กเล็กๆน่าจะ
แต่มีความสุข น่าจะแบบว่า
อันเนี้ยมันน่าจะเป็นพื้น
เลี้ยงแบบสบายๆ
ใช่เป็นพื้นฐานให้เขาอิ่มพอที่เขาจะไปเรียนรู้อะไรที่เขาชอบเองตอนโตอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เนอะเพราะว่าจริงๆรู้ตอนนี้จริงๆเปลี่ยนไปทุกปีอาจจะเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดหรืออะไรไปก็ได้เรากำหนดไม่ได้หรอก
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเด็กเล็กๆอืมเด็กเล็กๆยังไม่ได้เหมาะจะเรียนวิชาการอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืม
อืม อ่าแล้วนิสัยแต่ละคนเป็นยังไง
ก็โอ้ยนิสัยต่างกันมากไม่น่าเชื่อก็คือแพรวก็จะเป็นผู้หญิงผู้หญิงคือ
น้องภูมิเป็นยังไง แพลว เออ
เป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงด้วยกันแล้วก็เป็นคน
ค่ะ
sensitive เป็นคนยอมแล้วก็เป็นคนที่ถ้าคนสนิทจะรู้เลยว่าแคร์พี่ตุ๊กมากจะรู้สึกว่าโอ้โหลูกแคร์มากเขาจะเป็นคนแบบ
เออ เออ ห่วงความรู้สึกพี่ตุ๊ก
ใช่แล้วก็แคร์แล้วก็ยอมคนแล้วก็ เก็บความรู้สึกอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะลิงก์ไปถึงการเลี้ยงดูว่าเขาจะเป็นเด็กประเภทที่ยอมให้ดุส่วนภูมิจะโวยวายโวกเวกบุมบามห้าว
<laughs> ต่างกันมาก
ใช่อยู่บ้านจะเล่นกันเล่นๆว่าสลัมมาก <laughs> จะเป็นเด็กแบบอย่างเช่นจะอาบน้ำอย่างเงี้ย
<laughs> อยากทำอะไรก็ทำ
อาบต้องอาบน้ำเหรออาบสิ
เออ
งั้นไม่สระผมได้ไหมคือจะต่อรองเลยว่าอาบน้ำเออ
โอ้มีการต่อรองมีการเถียงคุณแม่
ไม่ถูสบู่ได้ไหมไม่สระผมได้ไหมคือเอาขั้นตอนให้น้อยสุดอะจะสกปรก
เออเออ แหมเด็กผู้ชายก็อย่างนี้แหละ
ใช่ประมาณนี้
เออแล้วอย่างตอนเนี้ยพี่ตุ๊กแบบอยู่กับลูกเยอะมากๆเลยลูกๆแบบมีแอบคิดถึงคุณพ่ออะไรอย่างงี้บ้างไหม
เขาก็ไอคิดถึงก็คิดถึงอยู่แล้วแต่เขาก็มีโอกาสได้เจอได้เจอเยอะเหมือนกันค่ะพี่บัวเขาจะพยายามจัดเวลาของเขาอาจจะ
ได้เจอบ้างใช่ไหม อืมอืม ค่ะ
ไม่กี่นาทีแต่ว่าจะถี่หน่อยหรือว่าก็จะมีวันที่เขาไปนอนบ้านนู้นเพราะว่าก็ยังมีคุณปู่คุณย่าที่เขาคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ๋อก็ ยังเจอกันเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เรื่อยๆค่ะอย่างนี้เท่าที่คุยกับพี่ตุ๊กเนี่ยตั้งแต่รู้จักพี่ตุ๊กมาพี่ตุ๊กดูเป็นคนแบบมีความสุขมากๆกับชีวิตเลยถึงแม้ว่าแบบพี่ตุ๊กก็จะมีแบบว่าผ่านเรื่องราวหรืออะไรประสบการณ์อะไรต่างๆมาก็ยังแบบมีความสุขมีรอยยิ้มอย่างนี้ถามเคล็ดลับนิดนึงทำยังไงให้ตัวเองแบบ
เรื่อยๆเรื่อยๆตาม schedule พี่บัวเขาเซตมา โอ้ยสาธุ
happy ขนาดนี้
ก็เอาจริงๆเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีความทุกข์แต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็น
เป็นคนขี้ลืม หนูจำได้
<laughs> ก็จริงก็จริงเออจริงๆเป็นคนลืมง่าย
ใช่ พี่เคยบอกว่าพี่เป็นคนขี้ลืม เพราะฉะนั้นแบบอะไรเรื่องทุกๆหรือเรื่องเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบแป๊บเดียวก็ลืมละ
ซึ่งจริงๆแล้วมันตามหลักนะเขาบอกให้อยู่กับปัจจุบันใช่ไหมจริ่งๆแล้วเราต้องอยู่กับตอนนี้อย่างตอนนี้คุยกับวุ้นสนุกมีความสุขหรือทำงานให้รู้ว่าทำงานเขาบอกว่าถ้าทำงานแล้วมัวแต่แบบเฮ้ยลูกทานข้าวยังเนี่ย
อืม ใช เออ เออเออ คิดนู่นคิดนี่ไม่ได้
ใช่ลูกก็ไม่ได้ช่วยได้ทานข้าวไหมก็ไม่ได้ช่วยลูกได้และแถมงานตรงนี้ก็ไม่ดีด้วยก็คือมันก็พยายามค่ะแต่ว่า
ใช่ เออ แสดงว่าพี่ตุ๊กก็คิดอยู่กับปัจจุบัน
อยู่กับปัจจุบันพยายามแต่จริงๆแล้วส่วนมุมทุกข์มุมเศร้ามันมีแต่ก็ให้รู้ตัวแล้วผ่านมันไปให้เร็วที่สุด
อืม อืม อืมพี่ตุ๊ก
จริงๆแล้วมีแหละ
บางคนก็อาจจะมีประสบการณ์แบบว่าเหมือนพี่ตุ๊กแบบว่ามีอดีตอะไรต่างๆแต่ว่าเขาทำไม่ได้เหมือนพี่ตุ๊กอะอยากมีคำแนะนำอะไรบอกเขาไหมอะ
ก็เอาเท่าที่ตุ๊กพอทำได้นะคะถ้าแนะนำก็อันเนี้ยอันดับแรกก็คืออยู่กับปัจจุบันแล้วก็เตรียมเตรียมสำหรับอนาคตดีกว่ารวมถึงอนาคตด้วยนะไม่ต้องไปนั่งคิดว่าแบบลูกโตมาจะมีปัญหาไหมจะอะไรไหมก็ทำวันนี้ดีดีที่สุดเถอะมีปัญหาก็
อืม เออ อย่าไปคาดหวังอะไรมาก
ก็ก็ต้องมีอะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีนะก็ต้องมีอะ
<laughs> มีบ้างเล็กน้อย วันนี้เราก็ได้มาอัปเดตนะคะชีวิตคุณแม่คนเก่งคนสวยของเรานะคะกับแง่คิดการใช้ชีวิตแบบตุ๊กชนกวนันท์นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกแบบอย่างหนึ่งที่ได้แง่คิดดีๆกับหลายท่านเลยนะคะก็นำไปปรับใช้กันได้ทำไมเธอถึงมีความสุขขนาดนี้นะคะชีวิตดีมากๆเลยขอบคุณพี่ตุ๊กมากเลยนะที่มาพูดคุยกับวันนี้
อ่าขอบคุณที่ชวนมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ข่าวว่ามีของมาให้เราใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วเอามาเลยเอามาให้อ่าอะไรนะภรรยามือใหม่
ได้ค่ะ ให้ <laughs> หุงข้าวก่อนนะ
<laughs> จริงๆแล้วแอบชื่นชอบพี่คิดป่ะฝากไว้ให้พี่คิดนะจริงๆแล้วเป็นการแบบว่าฝากผ่าน
ไรซ์เบอร์รี่ ได้เลยได้เลยพี่คิดทำเป็น ได้เลยขอบคุณมากนะคะพี่ตุ๊กวันนี
ขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะคะ
้ ได้ค่ะอร่อยอยู่แล้วกินบ่อย <laughs>
เนี่ย